ไปเตะบอลดีกว่าเฮ้ยไปเตะบอลดีกว่า
โอ้ยตาย
นี่ชวัดซ่า
โอ๊ย
เฮ้ยวาไหนดูหน่อย
โอ๊ย
นี่วีว่าพี่บอกแล้วใช่ไหมยังไม่ทันขาดคำเลย นี่โดนพี่วาเลือดไหลเลยเนี่ย
อืมเจอแน่ ลูกเตะมาหาดีนะ พิซซ่า
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ฮัลโหล จ้า แตกเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าเบื่อจังเลยอ่ะเฮ้ยไปชวนพี่มาเล่นด้วยดีกว่า
เจอรักคนคนนี้เพราะคนอื่น
พี่พี่
ฮะ
พี่พี่
หาว่าไง
อะไร
เออพี่พี่อ่ะไปเล่นบอลเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะเนี่ยหนูเล่นคนเดียวตั้งนานไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะ
แต่ว่าพวกพี่ถ่าย TikTok กันอยู่น้ะเอ้ยเพลงเนี้ย
โอ ใช่
นะนะนะมาเร็วแค่แป๊บเดียวเอง
อ่าก็ได้ก็ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ค่อยมาถ่ายใหม่อ่ะไปไปไหนเล่นตรงไหนไปเล่นตรงไหน
อ่า โอเคไป
ปะ
อุ้ยเขาเหยียบอะไรเนี่ยวะ
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นมันเศษแก้วแตกนี่นะ
โอ้ใช่
อย่าบอกนะว่าวีว่าเตะบอลจนทำขวดแตกเลยอะ
โอ้ยว่าทำไมเล่นไม่ระวังแบบนี้ถ้าไป้โดนคนอื่นขึ้นมาจะทำยังไง
โอ ใช่แล้วดูเลยเนี่ยดีนะพี่พี่วาวใส่รองเท้าไม่งั้นโดนบาดไปแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะพี่พี่หนูรู้แล้
มามาช่วยกันเก็บเลย
ว
จริงๆเลยที่หลังระวังด้วยนะ
ค่ะ
ดูสิเนี่ย
ไปเตะบอลดีกว่าเฮ้ยไปเตะบอลดีกว่า
โอ้ยตาย
โอ้ยโฉ อืม นี่โฉ วะ ซ่า
เฮ้ยวีว่านี่ โอ๊
เฮ้ยวาไหนดูหน่อย
ย โอ๊ย
นี่วีว่าพี่บอกแล้วใช่ไหมยังไม่ทันขาดคำเลยนี่โดนพี่วาเลือดไหลเลยเนี่ย
หนูหนูขอโทษค่ะพี่พี่
ไหนดูดิ
นี่ โอ้ยไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรแค่นิดเดียวเอง
โหวีว่าถ้าหนูยังเล่นอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวพี่สองคนจะไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ใช่ว่าแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะ
โอ้ย
ไปกันวะ
โอ้ยบ้า
วีว่า
มามา นี่มาให้พี่มาแล้ว
ให้พี่วาสิ
เอา
อย่า
เฮ้ย
เร็ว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 
เอาเลยมามา
ว้าว
อย่าเตะแรง
ว้าว เร็ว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 
เล่นอย่างนี้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวเจอนี่ลูกเตะมหาวิทยาลัย
อืม จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมพี่วาว ได้ อย่างนี้ต้องเจอลูกเตะพลังขา
อืมเจอแน่ ลูกเตะมาหาดีนะ เฮ้ยจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
พี่คะพี่คะพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
น้องเป็นไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
คุณหนูขอโทษจริงนะคะขอโทษแทนน้องหนูด้วยค่ะน้องหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องหนูไม่ได้ตั้งใจโยนลูกบอลไปโดนพี่นะคะแล้วแล้วแล้วพี่เจ็บตัวไหนหรือเปล่าคะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีนะฮะ ใช่ครับ รถก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยครับผม
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
ทีหลังน้องๆก็ระวังด้วยนะครับผม ดีนะเนี่ยที่พี่ไม่เป็นอะไรมาก งั้นนะพี่รีบไปทำงานก่อนนะครับ ระวังยังไงก็ระวังด้วยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษจริงค่ะ
ระวังด้วยนะครับน้องๆ
เห็นไหมวีว่าพี่สองคนก็เตือนหนูแล้วว่าเวลาเล่นบอลน่ะให้ระมัดระวังมันอันตราย
ใช่วีว่าทีแรกก็โดนขวดแตกไปแล้ว แล้วก็โดนพี่วา
เฮ้ยวีว่านี่ โอ๊ย
วีว่าไหนดูหน่อย ทีนี้ก็ไปโดนคนอื่นเขาอีกอะวีว่า
ดีนะที่เขาไม่เอาเรื่องอ่ะ
เออแต่เขาก็ไม่เป็นไรมากด้วย
โอ้ยที่หลังอ่ะเวลาเล่นบอลอ่ะหนูต้องระวังให้มากกว่านี้นะห้ามเล่นแรงด้วยรู้ไหม
อืม
ต่อไปหนูจะฟังพี่แล้วค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
อืมดีแล้ว
อืมโอเคดีมาก
ปะเข้าบ้านกันดีกว่า
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ เธอรู้ไหม ฉันยังไงแอบชอบเธอ